สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pla2FFF อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนาน วันนี้เรากลับมากับคลิปสอนวาดหิมะ สอนทำหิมะ ไม่ใช่หิมะที่เป็นแบบว่าเป็นเฟรก เรียกถูกไหม เป็นแบบไม่ใช่เกล็ดหิมะนะคะ แต่ว่าจะเป็นหิมะที่แบบเกาะตามสิ่งต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะ และก็แน่นอนเราก็เอารูปภาพจากงานเดิมนะคะ มาเป็นตัวอย่างในการวาดหิมะลงไปเนาะ ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือจะอะไรยังไงนะ คือไม่เคยทำงานแบบนี้จริงจังเลย ถ้ามันแบบไม่ถูกใจใครหรืออะไรยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคำแนะนำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะ ในคลิปนี้นะคะก็จะใช้เป็นบัตรที่มันมีในโปรแกรมในแอปมันให้มาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ไม่ต้องไปหาอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายเนาะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตตามหาก่อน จำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นบัตรในโหมด Spray Paint จะเลือกใช้เป็น Flat Nozzle อ่านออกไหม อ่านถูกไหมก็ไม่รู้นะ แต่ก็เอาไปก่อน ทีนี้หลักการในการทำงานอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือต้องสร้าง layer ใหม่ขึ้นมา มันจะได้ไม่ซ้อนทับกันเวลาแบบมีความผิดพลาดหรืออะไรเงี้ย มันจะได้แก้ไขได้ใช่ไหม การวาดหิมะของเรานะคะ เราก็จะเริ่มจากแบบลงสีพวกเงาพื้นหลังอะไรไปก่อน แล้วค่อยลงสีเป็นสีขาว เงาของมันก็อาจจะออกแบบสีเทาๆ หรือว่าเทาอมฟ้าอะไรแบบนี้ เดี๋ยวลองมาทำกันนะ เลือกสีให้อยู่ประมาณนี้ก็ได้ ลอง ไม่รู้จะออกมายังไงนะ ก็คือลองก่อน อย่างเช่น ถ้าเป็นแมวใช่ไหม มันก็อาจจะไปตกที่ด้านหลัง หิมะนะ อาจจะตกที่ด้านหลังนิดนึง อยู่ที่หัวนิดนึง หรืออาจจะมาอยู่ตรงจมูกนิดนึง อะไรแบบนี้ แล้วสมมุติไปก่อน หรือถ้าใครยังเห็นรายละเอียดไม่ชัดอาจจะปรับมันลงก็ได้นะ ปรับมันลงก่อน แล้วพองานใกล้เสร็จหรืออะไรเงี้ย ค่อยปรับดูอีกที หรือใครชอบแบบเรียวๆเลย อยากเห็นภาพชัดเลย ก็ไม่ต้องปรับก็ได้ แล้วแต่สะดวก ตัวอย่างก็ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันจะยาว แล้วก็เพิ่มอีก layer หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะทำเป็นสีขาวและทีเนี้ย แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็คือวาดทับมันลงไปเลย ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ ก็ รู้สึกว่ามันเทามากไปหน่อย มันเข้ากับสีแมวเลยมันไม่ค่อยเห็นนะ ก็จะเปลี่ยนโดยที่ Alpha Lock ไว้นะคะ แล้วก็ไปเลือกสีที่เราต้องการ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็กดไปที่ layer อีกครั้งหนึ่ง Fill แค่นี้ เราอาจจะเอา layer สีฟ้าน่ะ ขึ้นมาอีก layer หนึ่งก็ได้ให้มาแบบ ทำงาน ด้านบนของสีขาวอีกทีหนึ่ง จริงๆหิมะมันน่าจะมีความเรียบเนียนอะไรมากกว่านี้เนาะ แล้วเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ ตรงที่แบบว่าอาจจะมีความแบบขาวจัด แล้วก็เป็น brush ที่มันแหลมมากอะ่ะ อาจจะใช้ในโหมดพวกแบบสเก็ตหรืออะไรเงี้ยที่มัน brush มันมีความแหลมๆหน่อยอะ่ะ อาจจะใช้เป็นนี่ก็ได้ ดินสอนี่ก็ได้ เราก็เอามันมาเน้นเป็นไฮไลท์ของแบบหิมะของเรา แล้วก็อาจจะเติมรายละเอียดพวกแบบว่า วิ้งวิ้ง เขาเรียกว่าอะไร เกล็ดหิมะที่มันแบบอยู่บริเวณโดยรอบอะ งานของเราก็จะประมาณนี้ เอาจริงๆมันก็เสร็จแค่นี้แล้วนะ จะเห็นว่ามันยังไม่เข้ากับบรรยากาศภาพก็แน่นอนแหละ บรรยากาศภาพเรามันเป็นภาพที่แบบสดใสอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าหิมะตกมันอาจจะมีความแบบครึ้มนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ไหม ก็อันนี้แถมๆนะ จริงๆคลิปน่ะจบไปแล้วนะ อาจจะกดปิดไปเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าจะดูต่อก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็จะสอนวิธีการทำให้แบบว่า เหมือนการคุมโทนอะไรแบบนี้เนาะ ก็เราเลือกก่อนเลยว่าเราอยากคุมโทนอารมณ์ประมาณไหน ลองเป็นสีนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ลากลงมาเลย layer ที่เราจะเทสีลงไปนะคะ ก็เป็น layer ที่สร้างใหม่แล้วก็ต้องอยู่บนสุด ไปที่ normal หรือไอสัญลักษณ์ตัว N ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ multiply แบบนี้เลย แล้วก็ปรับเลยว่าจะยังไง สีนี้มันอาจจะดูแบบไม่ค่อยเห็นใช่ปะ สรุปก็คือใช้สีนี้ไปก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวจะทำให้ดู อาจจะใช้เทคนิคเนี้ย มันใช้ได้ดีมากเลยนะ คือชอบมากเลย ก็คือการลบ เหมือนอารมณ์แบบว่าอยู่ในที่มืดๆ แล้วก็มีแสงเข้านิดนึงอะไรแบบเนี้ย สมมติว่าแสงเข้าทางนี้แล้วกัน เข้าทางตูดน้องแมว ค่อยๆลบ จบเถอะบรรยากาศภาพของเราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะลด หรือว่าเพิ่มก็ได้ ถ้าเพิ่มมันก็จะมีความแบบมืดมาก เป็นที่ที่มืดมากเลยนะ อะไรแบบเนี้ย อ่ะ แค่นี้แหละ ตัดจบเถอะ จบ บาย